แล้วกดได้กี่คนครับเนี่ยรู้ไหมรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปเรียนรู้กับดวงพร ดีเลยครับดีเลยครับ น้องใหม่ผู้ชมเยอะจัง นี่เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้ว สอนยายด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณดวงพรนะขอบคุณมากๆเลยผมต้องเรียกพี่ไหมเรียกพี่ดวงพรไหมขอบคุณเมย์ด้วยนะครับ ส่งขนมพี่นงแล้วนะจ๊ะ <laughs> แชร์แชร์มาแจก ยายจะไปเรียนรู้กับเชฟ ยินดีครับตอนนี้ผมยังงงอยู่เลย ต้องน้องโอ้ยผมต้องเรียกน้องดวงพรเหรอจริงเหรอจริงเหรอพี่นง ผมต้องเรียกน้องดวงพรเหรอ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับพี่หมิวนะเป็นผู้ดูแล พี่หมิวหนีผมไปไม่ได้แล้วพี่หมิวเป็นผู้ดูแลของผมเลยนะ <laughs> ทำไงตื่นเต้นใช่ใช่ใช่ ขนาดอันเนี้ยขนาดข้อความมาข้อความผมไม่เห็นนะพี่หมิวพิมพ์มา2 วันไม่เห็นข้อความพี่หมิวทักมาทักข้อความหลังบ้านมา ผมก็เลยไปถามปุ้ย ปุ้ยก็เลยบอกนะครับพี่ธนาขอบคุณมากครับพี่ธนาเอ้ยพี่ธนาอยู่เอาพี่ธนาด้วย ผมต้องถามความสมัครใจของพี่ธนาด้วย <laughs> พี่ธนาเป็นผู้ดูแลผมไหม พี่ธนาก็เพื่อนเยอะมาก20,000 กว่าแล้วทุกคน20,000 กว่านี่น่าจะเป็นระดับรู้แล้วนะ น่าจะปรึกษาพี่ธนาได้นะ พี่ธนาได้ไหมครับยินดีไหมครับพี่ธนา มาอุ้มผมหน่อย <laughs> ยายอยากกินขนม เชฟเอาคนดูแลใช่ใช่ใช่ แต่พอแชร์ได้ครับโอเคครับพี่ธนาขอบคุณมากๆครับพี่ธนานี่ก็หลังบ้านผมดีมากนะก็ไม่รู้ว่า <laughs> เฮ้ยทำได้แล้วผมทำใหญ่เลย แล้วก็ทำได้กี่คนผมก็ไม่ทราบนะทุกคนนะผมใส่ไป <laughs> วันนี้3-4 คน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับพี่ธนาขอบคุณดวงพรขอบคุณเมย์ด้วยนะพี่ยินดีพี่หมิวด้วยนะส่วนยายกับพี่นงเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ยายกับพี่นงอะเอารูปภาพใส่ก่อนนะครับ พี่ธนานี่ครับพี่ธนาพาเพลินเลยครับพี่ธนาพาเพลินเลยพี่ธนา งานเข้าบ๊ายบายจ้าทุกคนโอเคครับพี่หมิวขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ สู้ๆไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ ได้ทุกคนเป็นเชฟเอาจริงเหรอขอบคุณมากๆครับเมย์ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวผมจะทำนี่ก็ผมไปช่องนู้นผมไปช่องปุ้ยเหรอช่องตุ๊กกี้อ่ะที่อเมริกา เขาก็ปักหมุดผมแบบนี้นะผมไปห้องเขาของผมเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลย แต่ผมทำของเขาไม่เป็น เนี่ยเพิ่งเป็นวันนี้เดี๋ยวเขามาช่องผมเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทำก่อน เลิกงานกี่โมงครับเชฟโอ๊ตผมเลิก4 ทุ่มครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องสั่งของแล้วครับสั่งของเข้าร้านพรุ่งนี้เช้าแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปแขกเริ่มน้อยแล้วครับเพราะว่า ทางเนี้ยทางต่างประเทศนะเขาเปิดเทอมแล้วทางประเทศ ทางฮ่องกงแล้วเขาเปิดเทอมแล้วคนก็ไม่ค่อยมีแล้วครับคนก็ไม่ค่อยมีแล้ว การท่องเที่ยวนะครับไม่ค่อยมีแล้วก็แขกก็น่าจะเริ่มน้อยตั้งแต่พรุ่งนี้ไปแล้วครับผมก็ไม่รู้ไลฟ์ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าเลยเพราะว่าถ้าผมไลฟ์ทำอาหารนะคนจะเข้ามาดูเยอะมากถ้าผมพูดอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีน้อยมากๆเลยครับผมก็ไม่รู้จะยังไงเนี่ยอาจจะเปิดตั้งคาถาไว้อะไรยังไงก็ยังไม่รู้เลยครับ น่าสนุกน่าค้นหาได้ครับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเลิศมากเชฟ โอเคนะทุกคน ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมต้องสั่งของแล้วก็เกรงใจทุกคนด้วยเนาะขอขอบคุณนะครับพี่ธนามาตั้งนานเลยวันนี้พี่ธนามาตั้งนานนานมากๆแล้วก็พี่แดนด้วยไม่รู้พี่แดนยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เปิดไว้ผมหรือเปล่านะครับที่เที่ยวทั่วแดนนะครับและทุกคนนะพี่ดวงพรด้วยขอบคุณมากที่ให้ความรู้ครับเมย์ด้วยนะครับเมย์ผมจำเมย์ได้ เมย์ด้วยนะครับแล้วก็พี่หมิวด้วยขอบคุณนะครับที่มา support ผมแล้วก็ทางฝั่ง ยายยาวนะพยายามดาตักนะโบโบด้วยนะครับแล้วก็ พี่หลินด้วยนะพี่นงด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกๆคนนะที่เข้ามา support ผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผมทำสดจริงๆนะทำสดจริงทำจริงเสิร์ฟจริงนะครับ ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ